สวัสดีตอนเช้าๆวันจันทร์วันที่ 18 นะครับ วันนี้พามาดูแตงร้านครับ แตงร้านอายุ 26 วันครับ ติดทุกข้อติดทุกข้อนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ดอกบานแล้วครับ จะมาดูว่ามันติดทุกข้อจริงไหม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกตัวเมียครับนี่26 วันนี่ก็ถือว่า สมบูรณ์ครับ ปลูกในพื้นที่ประมาณครึ่งงานนะครับ56 ตารางวา หรือประมาณ200 ตารางเมตร มีทั้งหมดก็11 แถว แถวนึงก็ยาวประมาณ เกือบ20 เมตรนะครับ อีกประมาณ2 อาทิตย์น่าจะได้เก็บอันนี้เป็นแตงร้าน พันธุ์พรีเมียม จะสังเกตว่า ติดทุกข้อจริงครับเนี่ย มาดูแขนงครับแขนงก็ติดนะครับเนี่ย อันนี้เป็นแขนงครับเนี่ย ดอกตัวเมียนะครับเนี่ย เทคนิคก็คือ ตัวนี้จะใส่ขี้ไก่ รองพื้นครับ เดี๋ยวจะเกริ่นก่อนมันเป็นดินถมนะครับ ดินเหนียวเป็นดินกรวดธรรมดาเนี่ยครับ ซึ่งดูมันเหมือนไม่มีธาตุอาหาร ดินที่ถมบ้านนะครับขุดมา ชั้นใต้ดิน แต่ว่าเรามาปรับปรุงครับใช้ขี้ไก่รองพื้นแล้วก็ ปุ๋ยสูตร15เสมอเนี่ย มาลองพื้น แต่พอดีเนี่ยมันเป็นพื้นที่เล็กๆผมใช้ถัง200 ลิตร ในการ ทำสายน้ำหยด อัตราส่วนปุ๋ยก็ใช้ เกือบกิโลนะครับ หลังจาก10 วันแล้วเนี่ย ปลูกได้10 วันแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ละลายตามน้ำหยด แล้วก็ฉีดพวกฮอร์โมน ที่มันมี ทำให้ดกตามตลาด ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ปุ๋ยทั้งใบ แล้วตอนนี้วันที่ 26 เพิ่งเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปได้ประมาณ2 วันนะครับ 2-3 วัน ใส่เป็น13 13 21 แล้วก็จะฉีด เป็นตัวแปลงเพศนะครับ เป็นตัวแปลงเพศ ฉีดตั้งแต่4 ใบ 2 ใบแรกนะครับ ประมาณ2 ใบจริง2 ใบจริงแรก แล้วก็4 ใบจริง ก็จะได้อย่างที่เห็นนี่ครับ อันนี้ไม่ได้คลุมผ้าครับ หญ้าจะเยอะหน่อย เป็นดินพูดง่ายๆว่าดินเหนียวแล้วก็ ไม่มีคุณภาพไม่มีธาตุอาหารนะครับแต่ว่า วัดค่า pH ได้พอดีนะครับประมาณ6ธาตุอาหารเรามาเติมเอาพวกขี้ไก่แกบ แต่อัตราในการใส่ปุ๋ยเนี่ย ปกติ1 กิโล อัตราส่วน1 กิโลเนี่ยเขาจะใช้ตอน1 ไร่อันนี้ครึ่งงาน ก็เลยทำให้ดกนะครับ ปุ๋ยมันเยอะ แต่ว่าปลูกทีผมปลูกทีนะครับเนี่ยเพราะพื้นที่มันเล็ก น่าจะคืบหนึ่งได้ครับ ปกติเขาจะห่างกัน40 เซน นี้ห่างกัน10 กว่าเซนคืบหนึ่งครับ ถือโอเคครับเนี่ย บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ยาพวกฆ่าแมลงเนี่ยก็ฉีดทุกวัน2 วัน พวกยาเชื้อรา อีกประมาณ2 อาทิตย์ เก็บเดี๋ยวมา อัปเดตอีกทีครับ นี่ครับบานแล้วครับเนี่ย ครับนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ